GLC 250d Coupe คันนี้นะครับต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับเพราะว่าวิ่งแค่เพียง 48,000 กิโลเท่านั้น แต่ว่าประหยัดให้ทุกคนไปเกือบ1.5 ล้านเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับก็คือคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับอัตราการประหยัดน้ำมันของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับสามารถวิ่งได้สูงถึง 17 กิโลต่อ 1 ลิตรเลยทีเดียวนะครับโดยเฉลี่ยกิโลละ 2 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรถสปอร์ตแล้วก็ไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับคุ้มมากๆ อย่างที่3นะครับก็คือเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับขับฟรี 90 วันนะครับแล้วก็ลดดอกเบี้ยให้ทุกคนเนี่ย 1% เลยทีเดียวจากเดิม 84 งวดเนี่ยอยู่ที่ 4.19 นะครับตอนนี้ลดลงมาเหลือแค่เพียง 3.19 เท่านั้นและที่สำคัญผมมั่นใจเลยครับว่าไม่ค่อยพบเจอที่ไหนแน่นอนนะครับดอกเบี้ยแบบนี้ดาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับโดยคันนี้สามารถฟรีดาวได้อีกต่างหากนะครับโดยสิ่งที่ทุกคนจะได้รับจากการออกรถที่เรานะครับก็คือ ฟรีค่าจัดนะครับค่าโอนฟรีค่าภาษีค่าพรบนะครับการเก็บเอกสารการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับซึ่งการส่งรถของเราเนี่ยเป็นการสไลด์รถไปส่งให้นะครับโดยเป็นการสไลด์กล่องด้วยเช่นกันนะครับ GLC 250d Coupe คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปที่สุดนะครับหรือว่าเป็นตัว AMG นั่นเองชุดแต่งก็จะได้ชุดแต่ง AMG รอบคันเลยนะครับแล้วก็คันนี้เป็นเครื่อง 2,100 ซีซีนะครับทำงานควบคู่กับระบบเกียร์ G-Tronic 9 Speed นะครับโดยให้แรงม้ามามากสูงถึง 204 ม้าด้วยกันนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นเครื่องดีเซลนะครับทำให้เขาสามารถประหยัดน้ำมันได้ดีจริงๆนะครับ คันนี้เฉลี่ยวิ่ง 17.5 กิโลต่อ 1 ลิตรเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับเฉลี่ยเป็นกิโลนะครับเป็นกิโลละแค่เพียง 2 บาทเท่านั้นสำหรับรถคันนี้มือหนึ่งของเขานะครับ ราคาเกือบ 4 ล้านนะครับอยู่ที่ 3.99 นะครับแต่ว่าคันนี้ราคาแค่เพียง 2.69 ล้านนะครับโดยไมล์วิ่งแค่เพียง 48,000 นะครับทุกคนผมขออนุญาตย้ำเลยที่สำคัญคันนี้เป็นตัวหายากมากๆนะครับเพราะว่าภายในเนี่ยเขาเป็นสีดำแดงด้วยนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมรอบคันกันเลยดีกว่าครับว่าตัว AMG หรือว่าตัวคูเป้คันนี้เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับ เริ่มจากไฟตาของเขานะครับซึ่งไฟตาคันนี้ก็เป็นตัวท็อปแล้วนะครับก็จะได้ไฟแบบ ILS นะครับ โดยจะมีกันชนหน้าหรือว่าชุดแต่งรอบคันเนี่ยเป็นของ AMG นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็จะทำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับกระจังหน้าได้แบบ Diamond Grille นะครับเดี๋ยวไปดูที่ล้อแม็กกันเลยล้อแม็กก็เป็นลายแบบ AMG แล้วเช่นกันโดยล้อแม็กของคันนี้ จะเป็นแม็กขอบ 20 แท้จากโรงงานเลยนะครับ ซึ่ง ดีไซน์ของรถคันนี้นะครับเขาจะดีไซน์ออกมาให้ยางหลังเนี่ยใหญ่กว่าข้างหน้านะครับ เพราะว่าการขับขี่นะแล้วนะครับ รถที่ขับหลังเนี่ยเขาจะต้องการให้ยางเนี่ยมันใหญ่กว่านะครับ เพราะว่าคันนี้มันเป็นทรงสปอร์ตด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ ตรงประตูนะครับ ตรงนี้มันเป็นระบบ Keyless Go ก็คือถ้าเรามีกุญแจอยู่ใกล้ๆนะครับ เราสามารถเปิดล็อกรถได้เลยนะครับ โดย ถ้าสมมุติว่าเราลืมกุญแจไว้ในกระเป๋านะครับ หรือว่าเวลานั้นคือช่วงเวลาที่ฝนตกนะครับ แล้วเราอยากจะรีบขึ้นรถนะครับ ก็ขอแค่เพียงมีกุญแจอยู่ใกล้ๆนะครับ เดินขึ้นมาเปิดประตูได้เลยนะครับ โดยมี Keyless Go ให้ทั้งหมด 4 บานเลยทีเดียวนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเข้าบานไหนก็ได้นะครับ ถัดออกมานะครับ มาดู ไฟท้ายกันบ้างนะครับ ไฟท้ายของคันนี้ต้องบอกว่าสีมันนวลแล้ว แล้วก็เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ ซึ่งตัวคูเป้เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าตัวหลังคาตรงนี้นะครับ มันจะ slope ลงมานะครับทำให้ดูมนมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าตัว headroom เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าพาไปชมกันนะครับว่า ผมมองว่ามันเพียงพอนะครับสำหรับ headroom ข้างบนนะครับแต่มาดูข้างหลังกันก่อนเลยนะครับ ข้างหลังของคันนี้เปิดท้ายออกมาแล้วนะครับ ต้องบอกว่ากว้างมากๆ เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยสามารถพับเก็บได้ด้วยสำหรับใครที่ชอบตีกอล์ฟนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยทีเดียว เพราะว่าไซส์คันนี้มันค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็น SUV นะครับ คันนี้ขับเคลื่อนยนต์ 4 ล้อด้วยเช่นกันนะครับ รถที่ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ผมมองว่ามันเหมาะกับทุกสภาพนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปไหนนะครับ คือเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะ ขับไปบนถนนเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างนะครับ บางที เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุจากการเหยียบน้ำที่ขังอยู่ตามข้างทางนะครับ หรือว่าการที่เรา ไปตาม GPS ผิดนะครับ พาไปทางที่มันค่อนข้างลุกลังนะครับ แต่ว่าคันนี้มันขับเคลื่อน 4 ล้อครับทุกคนทำให้โอกาสที่รถจะติด หรือว่าโอกาสที่เหยียบน้ำแล้วรถจะหมุนนะครับ มีน้อยลงนะครับ คือช่วย save ทั้งคนขับ แล้วก็คนที่นั่งไปกับเราด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมข้างในกันก่อนเลยดีกว่าครับ ว่าข้างในเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มเลยครับ โอเคครับ อย่างแรกเลยที่เราสังเกตเห็นได้นะครับ ก็คือตัวสีเบาะของเรานะครับ ซึ่งเบาะของรถคันนี้นะครับ เป็นเบาะหนังแท้จากนัปป้านะครับ แล้วก็เขาได้ใช้การเล่นสีนะครับ คือสีดำสลับกับสีแดงนะครับทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ลายไม้ของรถคันนี้ก็เป็นลายไม้แบบด้านนะครับ ซึ่งลายไม้แบบด้านเนี่ยมันดีตรงที่มันไม่ค่อยเป็นรอยนะครับ ทุกคนตรงนี้ทำให้รถของทุกคนเนี่ยจะดูใหม่ตลอดนะครับ และที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปอย่างที่ผมบอกนะ ตัวท็อปเนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัยนะครับ ท้ายตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีเครื่องเสียงของ Burmester นะครับ อยู่ทั่วคันเลยนะครับ โดยส่วนตัวของผมเนี่ยมองว่าเครื่องเสียง Burmester เนี่ยให้เสียงหรือว่าคุณภาพของเสียงออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ สำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะครับ แนะนำว่าให้เล่นตัว AMG นั่นเองนะครับ แล้วก็ AMG เนี่ยหรือว่าตัวท็อปนะครับจะได้หลังคาสลูปมาตรงนี้นะครับ โดยสามารถเปิดปิดได้ผ่านตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเค นอกจากเบาะหนังแท้แล้วเครื่องเสียงแล้วนะครับ แล้วก็พวงมาลัยท้ายตัดชุดแต่งรอบคันที่เป็นตัว AMG นะครับ ก็ยังมีช่วงล่างนะครับที่เซ็ตเข้ามาแบบให้เหมาะกับการขับขี่แบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ อัตราการประหยัดน้ำมันของคันนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ อย่างที่ผมบอกจนถึงขั้นต้องย้ำเลยนะครับ สามารถวิ่งได้สูงถึง 17.5 กิโลต่อ 1 ลิตรเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉลี่ยลิตรละเพียง 2 บาทเท่านั้น โอเคทุกคน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคันนี้เนี่ย มีคอนโซลหรือว่าหน้าตาภายในเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาชมกันเลยครับ กล้องคันนี้นะครับก็จะมีกล้องมาให้รอบคันเลยทีเดียวนะครับทำให้ง่ายต่อการขับขี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้ ก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันด้วยเช่นกันนะครับ คือไม่ว่าทุกคนจะไปที่ไหนนะครับ ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ตัวรถเนี่ย ผมถือว่าเพียบพร้อมเลยละกันนะครับ เพราะว่าขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ไปได้ทุกสภาพถนนนะครับ แล้วก็ออปชันหรือว่าเครื่องเสียงพวงมาลัยลูกเล่นของตัวรถนะครับ กล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันนะครับทำให้ง่ายต่อการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างหลังกันเลยครับว่าข้างหลังที่ผมบอกนะครับ ด้วยความที่คันนี้มันเป็นตัวคูเป้นะครับ headroom ของเขาเพียงพอหรือเปล่านะครับ ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเข้ามาที่ข้างหลังกันเลยนะครับ ซึ่งข้างหลังของรถคันนี้นะครับ ก็ทำออกมาได้หรูมากๆนะครับ เพราะว่าดีไซน์อะไรเนี่ยคือไปโทนเดียวกับข้างหน้าเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งข้างหลังผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าตัวองศาของเบาะนะครับทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วเวลาคนนั่งหลังนะครับ จะไม่รู้สึกสบายเท่าคนนั่งหน้านั่นเองนะครับ แต่ว่าเบาะของรถคันนี้นะครับ ดีไซน์องศาการเอียงของเขาเนี่ยทำออกมาได้แบบ ผมมองว่าผมนั่งทางไกลก็นั่งสบายนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ แล้วก็ด้วยสีดำตัดกับสีแดงนะครับทำให้ มันขรึมมากๆนะครับ แล้วก็ดูสปอร์ตมากๆเลยสำหรับรถ SUV ไซส์ครอบครัวคันนี้ และอย่างที่2นะครับที่ผมอยากจะกล่าวถึงหรือว่าอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือตัว headroom นะครับที่ผมบอกมาตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ตัวผมเนี่ยสูง 172 นะครับ โดยผมนั่งแบบเต็มเบาะเลยนะครับ ตรงนี้ ความสูงของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ จากหัวผมจนถึง headroom นะทุกคนก็คือประมาณ 180 เนี่ยน่าจะแตะหลังคานะครับ ก็คือความสูงเนี่ยคร่าวๆนะครับ ทุกคนจะอยู่ประมาณ 177 สามารถนั่งได้นะครับ โอเค แล้วก็ที่สังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเครื่องเสียงของเขาเนี่ยเป็น Burmester ใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าข้างหลังเนี่ยเขาให้มาแบบ 2 ดอกเลยทีเดียวนะครับ ประตูอย่างละ 2 ดอกนะครับทำให้ มิติของเสียงนะครับ กระจายออกมาได้ดีขึ้น การฟังเพลงนะครับ จะทำให้ เพลงของเรานะครับ ถ้าเทียบกันตรงๆนะครับ เพลงต่อเพลงนะครับ ฟังตรงนี้กลับไปฟังคันอื่นเนี่ย จะทำให้รู้สึกว่าเพลงนั้นอ่ะเพราะมากยิ่งขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงเดียวกันก็ตามนะครับ โอเคครับทุกคนผมขออนุญาตออกไปบอกราคาตัวรถแล้วนะครับ ว่าคันนี้ขายเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตย้ำนะครับ รถ GLC 250d Coupe เป็นตัวท็อปที่สุดนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ มีการประหยัดน้ำมันทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ สามารถวิ่งได้สูงถึง 17.5 กิโลต่อ 1 ลิตร หรือว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่กิโลละ 2 บาทเท่านั้น รถคันนี้นะครับ ราคาแค่เพียง 2.69 ล้านนะครับ วิ่ง 48,000นะครับ ประหยัดจากรถมือหนึ่งไปเกือบล้านห้าเลยทีเดียว ทุกคนหลังการขายของเราก็ดูแลผ่านศูนย์บริการ Mercedes-Benz ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ โดยวงเงินที่ครอบคลุมของตัวรถนะครับ จะเท่ากับราคาตัวรถเลยนะครับ หรือว่า เราสามารถเคลมได้ 2.69 ล้านเลยทีเดียวสำหรับรถคันนี้นะครับ และที่สำคัญออกรถที่เรานะครับยังได้ขับฟรี 90 วันนะครับ แล้วลดดอกเบี้ยลงจากปกติ 1 บาทนะครับ สามารถดาวน์เท่าไหร่ก็ได้โดยเครดิตดีนะครับ สามารถฟรีดาวน์ได้เลย สิ่งที่จะได้รับจากเราอีกนะครับก็คือฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอน ค่าภาษี ค่าพรบนะครับ และการเปลี่ยนกรองถ่ายน้ำมันเครื่องให้ผ่านศูนย์บริการนะครับ ก่อนที่จะปล่อยรถด้วยเช่นกันนะครับ มีการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยทีเดียวสำหรับ รถดีๆ แบบนี้โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะครับ ต้องรีบกันแล้วนะครับ ทุกคนเพราะว่าโปรโมชั่นนี้มันมีจำกัดจริง ๆ นะครับ ทุกคนวันนี้ผมและทีมงาน Fox ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ